ถ้าเทียบสีหน้าของญาติที่มารอรับช่วงเช้ากับช่วงบ่ายต่างกันชัดเจนเลยค่ะบรรยากาศก็เปลี่ยนไปตอนเช้ายังยิ้มแย้มแจ่มใสดีใจค่ะจะได้พบเจอลูกหลานที่ไม่ได้เจอหน้ากันนานบางคนไม่ได้เจอกันมานานนับเดือนแต่พอช่วงบ่ายหลังจากได้รับรายงานข่าวว่าวันนี้ทั้งหมดจะยังเดินทางกลับออกมาไม่ได้หลายคนค่อนข้างกังวลอย่างผู้หญิงคนนี้เป็นชาวบ้านในอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายมารอรับลูกชายอายุ 24 ปีเธอบอกว่าลูกชายไปทำงานเพราะว่าเพื่อนชวนแต่พอไปถึงไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้อยากกลับก็กลับไม่ได้เพราะว่าโทรศัพท์โดนยึดไปที่ผ่านมาลูกชายขอความช่วยเหลือกลับเป็นระยะค่ะ
เวลาเขาให้ใช้โทรศัพท์เขาก็บอกว่า บอสยืนข้างๆพูดมากไม่ได้พูดภาษาแม่ก็ไม่ได้บอก ต้องพูดว่า ลูกสบายดี พูดได้คำเนี้ยบอก ถามว่าลำบากไหม แม่พูดไม่ได้นะ บอสเขายืนข้างๆเขาไม่ให้พูดเพราะว่าบอสเขาจี้อยู่ข้างหลังอ่ะ
ไม่งั้นก็จะโดนทุบตีเหรอครับ
ใช่ ไม่งั้นก็จะโดน นี่ก็ยังโดนไฟช็อตเลย
ถ้าย้อนดูเส้นทางพาคนไทยชุดแรกกลับบ้านตามภาพที่ถูกส่งมาก็คือทหารเมียนมาช่วยย้ายคนไทยทั้ง 41 คนออกจากเมืองเล้าก่ายครับเคลื่อนย้ายโดยรถนะครับพามายังจังหวัดเชียงตุงซึ่งเป็นจุดพักคอยครับและจะประสานงานครั้งสุดท้าย ตามแผนหลังจากนั้นจะเดินทางต่อมาที่จังหวัดท่าขี้เหล็กแล้วก็เข้ามาประเทศไทยทางจุดผ่านแดนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับแล้วก็จะเข้าสู่ขั้นตอนตรวจคนเข้าเมืองและตรวจสุขภาพที่มณฑลทหารบกที่ 37 ซึ่งทุกอย่างในฝั่งไทยทั้งสถานที่เจ้าหน้าที่ได้ถูกจัดเตรียมไว้ทั้งหมดแล้วครับ แต่เมื่อเวลาประมาณ 16 นาฬิกาผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งว่าคนไทยทั้งหมด จะยังไม่สามารถเดินทางกลับถึงไทยในวันนี้ครับเพราะติดขั้นตอนตรวจสอบบางอย่างอยู่ที่จังหวัดเชียงตุงครับ
การช่วยเหลือครั้งนี้เรียกว่าต้องใช้ความร่วมมือหลายหน่วยงานนะคะหลังการประชุมกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศสภาผู้แทนราษฎรก็แถลงยอมรับค่ะว่าการประสานเจรจาช่วยเหลือนั้นอาจไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่ามีความละเอียดอ่อนในสถานการณ์แล้วก็มีปัจจัยที่เกี่ยวข้องหลายประเด็นด้วยกันโดยเฉพาะสถานการณ์ในพื้นที่ซึ่งยังอยู่ในขั้นเลวร้ายค่ะดังนั้นก็เห็นตรงกันแล้วก็มีมติส่งหนังสือไปยังรัฐบาลเพื่อขอให้ตั้งวอลลุ่มขึ้นมาในการเร่งรัดช่วยเหลือเป็นกรณีเร่งด่วนค่ะ
และนี่คือบทพิสูจน์ครับที่เราจะต้องช่วยเหลือพี่น้องชาวไทย กรรมาธิการเลยมีมติที่จะทำหนังสือถึงรัฐบาลอย่างเร่งด่วน ที่จะขอให้เร่งรัดในการช่วยเหลือพี่น้องชาวไทย ก็ยอมรับครับว่าเราอาจจะยังไม่มีคำตอบ ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ว่า เมื่อไหร่ที่พี่น้องประชาชนนะครับที่ติดอยู่ที่นั่นเนี่ยจะได้กลับบ้าน วันนี้เราพยายามพูดคุยกันอยู่2ชั่วโมงเกือบ3ชั่วโมงนะครับ ผมเองต้องบอกว่า หน่วยงานที่มาชี้แจงของเราเขาก็ได้พยายามอย่างเต็มที่แล้ว แต่ว่า มันก็คงต้องมีการยกระดับ แล้วเราก็คาดหวังไปยังรัฐบาลว่าจะช่วยในการยกระดับเพื่อให้พี่น้องประชาชนคนไทยของเรานะครับปลอดภัยอย่างมากที่สุด
สำหรับข้อมูลคนไทยที่รอคอยความช่วยเหลืออยู่ในขณะนี้ถูกระบุว่าแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มด้วยกันนะคะ ที่ยังอยู่ในเล้าก่าย 254 คน และกลุ่มที่ 2 ที่จะเดินทางมาไทย 41 คน ตอนนี้อยู่ในจังหวัดเชียงตุง และยังมีรายงานอีกว่ากองทัพบกจะร่วมกับทุกภาคส่วน ช่วยคนไทยที่ยังตกค้างอยู่ในพื้นที่ให้ได้กลับประเทศไทย ก่อนสถานการณ์การสู้รบในเมียนมาจะรุนแรงขึ้น เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับรายงานจากพื้นที่ที่ระบุว่าอีก 2 วัน การสู้รบในเมืองเล้าก่ายจะยกระดับความรุนแรง อาจจะมีมาตรการเคอร์ฟิวหรือประกาศชัตดาวน์เมือง มาตรการที่ตามมาคือมีการตัดน้ำตัดไฟ ซึ่งอาจจะกระทบกับคนไทยที่กำลังรอคอยความช่วยเหลืออยู่ในเมืองเล้าก่ายค่ะ